अस्सलामुअलैकुम पाकिस्तान, मेरा नाम नूर है, मैं थाईलैंड से हूँ।อัสสลามุอะลัยกุมค่ะวันนี้กลับมาเจอกันกับขวัญอีกแล้วนะคะ ที่นี่ที่ปากีสถานค่ะก่อนเพื่อนๆจะไปฟังคลิปวิดีโอนะคะอย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆที่ขวัญเพิ่งลงไปนะคะและสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็อีกเช่นเคยค่ะทุกคนค่ะขวัญก็จะมาเล่าเรื่องที่ รู้แล้วบอกต่อดีกว่าเนาะนะคะเป็นเคล็ดลับดีๆในครอบครัวรู้แล้วก็ส่งความรู้ดีๆต่อให้กับเพื่อนๆหลายๆคนที่ยังไม่รู้เนาะอย่าเพิ่งเบื่อกันนะทุกคนค่ะคือแบบว่าช่วงนี้เนี่ยขวัญไม่ได้ออกไปไหนเลยทุกคนค่ะคืออยู่แต่บ้านเอาจริงๆอยู่แต่บ้านนะทุกคนค่ะคือไม่ได้ออกไปถ่ายคลิปวิดีโอที่ไหนให้ทุกคนดูเลยคือแบบ คือขวัญจะบอกว่าเริ่มตั้งแต่2 อาทิตย์ที่แล้วสิยันวันนี้นะทุกคนค่ะคือขวัญอยู่แต่บ้านตลอดเลยแล้วก็ยันเดือนหน้านะคะยันวันอีดเลยยันวันอีดใหญ่เลยนะทุกคนค่ะคือแบบไม่ได้ไปไหนเลยนะคะต้องอยู่แต่บ้านอย่างเดียวนะคะเพราะว่าเรามีแผนที่จะไปเที่ยวกันทุกคนค่ะก็เลยแบบไม่ได้ออกไปไหนเลยแล้วก็แบบช่วงนี้ต้องไปเยี่ยมญาตินะคะเดี๋ยวญาติก็มาเยี่ยมนะคะแล้วก็เรื่องธุระหลายอย่างเลยทุกคนค่ะนะคะเกี่ยวกับคนในครอบครัวนะคะเรื่องต่างๆนานาแต่ว่าเราก็เลยไม่ได้แบบมีคลิปวิดีโอแบบไปเที่ยวอะไรให้เพื่อนๆดูนะทุกคนค่ะนะเพราะฉะนั้นก็อย่าเพิ่งเบื่อกันนะทุกคนค่ะนะคะอย่าเพิ่งเบื่อขวัญเลยทุกคนค่ะอาจจะแบบเปลี่ยน background เป็น background ในห้องนั่งเล่นในห้องแบบที่ทำงานขวัญนะคะในห้องทำงานสามีนู่นค่ะนะก็จะวนอยู่แบบนี้นะทุกคนค่ะนะเพราะฉะนั้นก็อย่าเบื่อนะคะถ้าสมมติว่าฟังไปแล้วเนี่ยแบบ ถ้าของสมมติว่าขวัญลงทุกวันอะไรอย่างเงี้ยคือแบบโอ๊ยไม่อยากฟังทุกวันก็ไม่เป็นไรนะทุกคนค่ะก็แบบ ฟังแล้ววันนี้พรุ่งนี้ไม่ต้องฟังก็ได้เดี๋ยวค่อยมาเปิดฟังอะไรอย่างเงี้ยทุกคนค่ะนะ เพราะว่านะทุกคนค่ะขวัญก็นั่นแหละอยู่แต่บ้านเนาะก็เลยต้องมีแต่คลิปวิดีโอเล่าเรื่องอะไรเรื่องราวต่างๆนานาให้เพื่อนๆฟังเนาะซึ่งก็จริงๆแล้วขวัญก็อยากจะออกไปแบบข้างนอกไปถ่ายให้ทุกคนดูนะคะคือจริงๆแล้วมันมีหลายอย่างมากทุกคนค่ะที่ขวัญแบบ อยากจะทำอยากจะแบบลงคลิปวิดีโอเกี่ยวกับปากีสถานนะทุกคนค่ะแต่คือแบบบางทีนะคะสถานที่มันไม่เอื้ออำนวยผู้คนไม่เอื้ออำนวยแล้วก็สามีไม่พาไปก็คือไปไม่ได้ทุกคนค่ะถ้าไปข้างนอกขวัญก็ต้องไปกับสามีหรือไปกับคนในครอบครัวเท่านั้นนะคะขวัญถึงจะไปได้เนาะอ่ะโอเคนะคะเกริ่นมาเยอะแล้วเรามาเข้าเรื่องกันเลยดีกว่าเนาะแล้วเรื่องที่ขวัญจะมาเล่าให้ทุกคนฟังมาบอกมาต่อมาบอกต่อให้กับเพื่อนๆหลายๆคนนะคะเพราะหลายๆคนก็อาจจะยังไม่รู้แต่ว่าก็คงจะมีหลายๆคนที่รู้แล้วนะคะนะเพราะฉะนั้นขวัญก็เอามาเน้นมาย้ำเพื่อตอกย้ำให้เรายังรักษาในสิ่งที่ควรจะทำที่ขวัญจะเล่าต่อไปนี้นะคะควรจะทำต่อไปเรื่อยๆอย่าหยุดทำนะคะค่ะเรามาเข้าเรื่องกันเลยดีกว่าเนาะขวัญนะคะวันนี้จะมา จะพูดว่ายังไงดีจะบอกว่ามันเป็นเรื่องราวดีๆแล้วบอกต่อดีกว่าเนาะนะคะนะถ้านะคะผู้หญิงเรานะคะภรรยานะคะทำครบ3อย่างนี้นะทุกคนค่ะทำครบ3อย่างนี้นะผู้บ้านนี้นะคะหมายถึงว่าผู้ปากีสถานนะคะผู้ชายปากีสถานนะคะคือไปไหนไม่รอดทุกคนค่ะไปไหนไม่รอดจริงๆนะคะถ้าเรามีครบ3อย่างนี้นะคะอ่ะเดี๋ยวขวัญจะมาบอกนะคะว่า3อย่างนี้มันคืออะไรบ้างนะคะอย่างแรกเลยนะทุกคนค่ะที่ผู้หญิงเราควรจะเป็นนะคะควรจะทำเป็นบ้างไม่ได้แบบเก่งไปเลยระดับเชฟก็หรือว่าแบบคือเก่งอ่ะคือทำได้สามารถทำให้ตัวเองกินได้ทำให้สามีกินได้ทำให้ลูกกินได้นั่นก็คือนะคะทำอาหารเป็นนะทุกคนค่ะทำอาหารเก่งนะคะ ถึงแม้ว่าไม่ได้เก่งแบบระดับเทพนะทุกคนค่ะแต่คือแบบทำเป็นทำกินได้ทำคือเอาง่ายๆว่าทำให้ลูกกินทำให้สามีกินทำให้คนในครอบครัวกินได้ ทุกคนค่ะจริงๆแล้วเรื่องนี้มันก็สำคัญนะไม่ใช่ว่าไม่สำคัญถึงแม้ว่าเราจะทำอาหารไม่เก่งเลยเราคือครูพักลักจำว่างั้นเถอะหยิบจับอันโน้นอันนี้อันนี้ได้ก็คือทำอ่ะทุกคนค่ะไม่ละความพยายามทำครั้งแรกอาจจะไม่อร่อยทำครั้งต่อไปก็ดีขึ้นมาหน่อยทำครั้งต่อไปก็คือดีเลยอะไรอย่างเงี้ยทำครั้งต่อไปก็คืออร่อยเลยอะไรอย่างเงี้ยทุกคนค่ะนะคือความพยายามในการทำอาหารเนี่ยเราก็ต้องมีนะคะทุกคนค่ะคือจริงๆแล้วเนี่ยขวัญจะบอกว่าขวัญเนี่ยก็เป็นคนนึงนะทุกคนค่ะที่ทำกับข้าวไม่อร่อยเลยนะทุกคนค่ะแม้กระทั่งว่ากับข้าวบ้านตัวเองนะคะจริงนะคะขวัญเป็นคนที่ทำไม่อร่อยคือไม่ได้ละเอียดในการทำกับข้าวอะไรขนาดนั้นคืออยากใส่อะไรก็ใส่อยากทำอะไรก็ทำเหมือนตำมั่วประมาณนั้นนะทุกคนค่ะแต่พอแบบแต่งงานมีสามีแล้วอย่างเงี้ยมันทำอย่างนั้นไม่ได้ทุกคนค่ะมันต้องแบบว่าต้องแบบต้องกะต้องแบบว่าทำให้มันไม่เค็มไปไม่จืดไปไม่หวานไปอะไรอย่างเงี้ยไม่มากไม่น้อยไปทุกคนค่ะคือมันก็สำคัญมากนะคะในเรื่องของการทำอาหารนะคะเพราะฉะนั้นขวัญทำไมถึงยกตัวอย่างนี้ขึ้นมาเรื่องของการทำอาหารนะคะมันจะเป็นสิ่งหนึ่งที่มัดใจ สามีมัดใจคนที่เรารักมัดใจคนในครอบครัวได้ทุกคนค่ะคือแม้ว่าเขาจะไปทำงานนอกบ้านเหนื่อยแค่ไหนไม่ว่าจะไปที่ไหนไปทำอะไรหรือว่าไปที่ไหนก็ตามแต่เขาจะนึกถึงเราทุกคนค่ะอันนี้คือเรื่องจริงนะเขาจะนึกถึงเราเขาจะนึกถึงรสมือที่เราปรุงอาหารให้เขากินเขาอยากจะกลับมากินที่บ้านทุกวันอ่ะเขาไม่อยากจะไปกินที่อื่นเลยเพราะว่าคุณทำอาหารอร่อยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย มันก็เลยทำให้แบบคือสามีเนี่ยเอาง่ายๆว่าผู้ปากีเนี่ยไม่ คือร้อยทั้งร้อยเลยทุกคนค่ะขวัญรับประกันได้ถ้าอาหารอร่อยนะให้ตายเถอะเขาไม่ไปกินข้าวนอกบ้านคือไม่ไปกินข้าวกับคนอื่นอ่ะจริงๆนะทุกคนค่ะสำคัญมากอันนี้คือขวัญไม่ได้แบบไป survey หรือว่าไปสัมภาษณ์ใครนะคนในครอบครัวขวัญนี่เลยทุกคนค่ะคือถ้าสมมติว่าเราเนี่ยพยายามปรับตัวปรับปรุงตัวเองให้ทำกับข้าวอร่อยทุกคนค่ะสามีก็ไปไหนไม่รอดนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยภรรยาทุกคนค่ะถ้าสมมติว่าเรานะคะทำกับข้าวไม่อร่อยพยายามหน่อยนะทุกคนค่ะพยายามเพื่อคนที่เรารักเนาะวันหนึ่งถ้าเกิดว่ามีลูกมีเต้าขึ้นมาเนี่ยเราก็ต้องทำให้ลูกให้เต้าเรากินนะทุกคนค่ะนะถ้าสมมติว่าสามีเนี่ยเอาแม่เขามาอยู่ด้วยอย่างเงี้ยเราก็ต้องทำให้แม่เขากินอะไรเงี้ยทำให้แม่ให้พ่อเขากินอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นก็เรื่องอาหารนี่สำคัญมากนะทุกคนค่ะนะถ้าเกิดว่าคุณทำอาหารอร่อยนะคะให้ตายเถอะยังไงผู้บ้านนี้ก็ไปไม่รอดนะคะนะ แล้วก็ส่วนอย่างที่สองนะทุกคนค่ะอย่างที่สองนะคะนั่นก็คือนะคะการที่จะแต่งตัวสวยนะทุกคนค่ะไม่ใช่ว่าจะออกนอกบ้านนี่โอ้แต่งหน้าแต่งตาทุกอย่างสวยหมดแต่อยู่ในบ้านนี่ ไม่อยากจะพูดนะคะหัวนี่เป็นรังนกเลยนะคะฟูใช่นะคะกลิ่นเต่านี่เขาเรียกว่าอะไร ขวัญพูดไม่ถูกอ่ะคือแบบออกนอกบ้านนี่หอมใช่อยู่ในบ้านนี่เหม็นใช่อะไรเงี้ยอยู่ในบ้านนี่เหม็นเขียวจากน้ำก็ไม่อาบอ่ะตื่นมาล้างหน้าแปรงฟันอย่างเดียวดีนะอย่างล้างหน้าแปรงฟันอ่ะอย่าเป็นอย่างนั้นนะทุกคนค่ะอย่าเป็นอย่างนั้นภรรยาทุกคนค่ะตื่นมาต้องสวยเลยทุกคนค่ะสวยแบบคือสวยอ่ะแต่งตัวอยู่ในบ้านกับภรรยากับสามีเนี่ยต้องสวยนะทุกคนค่ะไม่ใช่ว่าออกนอกบ้านอุ้ยผู้ชายมองแต่หน้าซอยยันท้ายซอยไม่เอาแบบนั้นนะทุกคนค่ะแล้วอีกอย่างนึงนะคะถ้าจะออกนอกบ้านเนี่ย อย่าให้หอมแล้วก็อย่าให้เหม็นอย่างนั้นก็ไม่ได้เหมือนกันอยู่ที่บ้านเนี่ยให้หอมได้นะอยากจะใส่น้ำหอมเป็นขวดก็ใส่ได้แต่ต้องใส่อยู่บ้านห้ามใส่ออกนอกบ้านนะทุกคนค่ะสำหรับภรรยาเนาะต้องสวยอยู่ที่บ้านนะคะแต่งหน้าทำผมจะทำอะไรก็ทำไปเถอะถ้าอยู่บ้านแล้วสวยกับสามีนะคะทุกคนค่ะแต่ว่าถ้าออกนอกบ้านก็ธรรมดาธรรมดาได้ทุกคนค่ะอย่าเกินเลยนะคะสวยได้แต่อย่าให้เยอะอย่าให้ผู้ชายเนี่ยมันมองให้สามีเรามองเราคนเดียวก็พอทุกคนค่ะนะคะอย่าให้แบบไปให้เกิดฟิตนะอย่าให้คนอื่นได้ทำบาป แล้วเราเนี่ยเป็นต้นเหตุในการให้เขาทำบาปเลยทุกคนค่ะนะเพราะฉะนั้นภรรยาทุกคนค่ะเรื่องนี้ก็สำคัญนะคะถ้าจะสวยเนี่ยให้สวยอยู่ที่บ้านนะคะสวยอยู่กับสามีตัวเองนะได้แบบนั้นคือได้เลยทุกคนค่ะนะแต่งตัวสวยเรียบร้อยอยู่บ้านโอ๊ยแต่งหน้าทำผมจะทำอะไรก็ทำไปนู่นค่ะแต่ว่าพอออกนอกบ้านเนี่ยก็ให้เพลาๆหน่อยนะคะรับรองว่า ถ้าคุณสวยอยู่ที่บ้านเนี่ยสามีคุณไม่ไปไหนหรอกคือแบบกลับมาบ้านก็เจออะไรสวยๆอ่ะเอาง่ายๆคือแบบถ้าสมมติว่าเขาไปทำงานมาเหนื่อยๆโอ๊ยกลับมาบ้านภรรยาตัวหอมภรรยาแต่งตัวสวย ดูแลเขาดีเขาไม่ไปมีเล็กมีน้อยไม่ไปมีคนอื่นหรอกจริงอันนี้เรื่องจริงนะทุกคนค่ะเป็นข้อหนึ่งเลยแหละที่ขวัญยืนยันได้ว่าสามีอยากจะกลับมาบ้านอยากจะมาอยู่กับเรา นะคะซึ่งมันแตกต่างกันมากสำหรับแบบอยู่ที่บ้านแล้วเหม็นเขียวอ่ะสามีก็ไม่อยากเข้าใกล้ หน้าไม่แต่งคือแบบโอ๊ยยังกับแบบศพเดินได้อย่างนั้นอ่ะเขาก็ไม่อยากเข้าใกล้เหมือนกันทุกคนค่ะขวัญเข้าใจนะว่าภรรยาน่ะอยู่ที่บ้านคือเป็นแม่บ้านดูแลบ้านทำโน่นทำนี่คือเป็นขวัญนะคือแต่งตัวสวยๆอย่างนี้แหละทำความสะอาดบ้านไปเลยเหงื่อออกก็ช่างหัวมันอาบน้ำใหม่ขวัญจะเป็นคนแบบนั้นคือแบบอันนี้คือขวัญนะถ้าสมมติรู้สึกว่าร้อนหรือว่าอะไรก็ตามแต่ที่ทำให้เหงื่อออกแบบคือเริ่มแบบอุ้ยทำไมตัวเหม็นอะไรเงี้ย คืออาบน้ำเลยเปลี่ยนเสื้อผ้าใหม่เลยทุกคนค่ะจะเอาไปเป็นตัวอย่างก็ได้นะคืออย่างนั้นได้เลยทุกคนค่ะมันจะเป็นแบบนั้นเพราะว่าขวัญนี่อยู่กับสามีตลอด24ชั่วโมงคนอื่นอาจจะแบบว่าสามีไปทำงานแล้วก็แล้วไปไม่เป็นไรอะไรเงี้ยค่อยอาบน้ำค่อยแต่งตัวรอสามีก็ได้อย่างนั้นน่ะอย่างนั้นก็ไม่เป็นไรทุกคนค่ะแต่ว่าถ้าเกิดว่าอยู่กับสามีตลอดเนี่ยมันต้องสวยตลอดทุกคนค่ะนะเพราะฉะนั้นก็ถ้าใครได้ข้อนี้นะคะผู้ปากีก็ไปไหนไม่รอดเหมือนกัน คือขวัญบอกเลยว่าร้อยทั้งร้อยผู้ชายอ่ะชอบผู้หญิงสวยแน่ๆถ้าภรรยาแต่งตัวสวยสามีก็ไม่อยากจะแบบไปมองผู้หญิงคนอื่นหรอกนะคะจำคำขวัญไว้นะถ้าเกิดว่าเราสวยเนี่ย ให้ตายเถอะนะมันไม่ไปมองคนอื่นหรอกจริงๆนะคะเพราะว่าผู้ชายเขาก็ชอบมองของสวยๆงามๆอยู่แล้วนะคะ และอีกอย่างหนึ่งอย่างสุดท้ายทุกคนค่ะนั่นก็คือการดูแลบ้านทุกคนค่ะการดูแลบ้านนะคะคือขวัญจะบอกว่าการดูแลบ้านเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งนะถ้าสมมติว่าบ้านเราเนี่ยนะคะบ้านเราเนี่ยคือเข้ามาแล้วเนี่ยมันเย็นมันสบายตาสามีเขาก็อยากจะแบบกลับมาบ้านนะทุกคนค่ะเอาจริงๆถ้าเกิดกลับมาแล้วโอ๊ยอะไรก็รกไปหมดอันนั้นคือผ้านะคะวางอยู่ตรงเนี้ยกองอยู่ตรงเนี้ย3วันก็3วันเถอะไม่เก็บอย่างเงี้ย ของวางละเกะละกะอะไรอย่างเงี้ยห้องครัวนี่อุ้ยเหม็นไปถึงนู่น ชั้นบนชั้นล่างอย่างเงี้ยก็ไม่ไหวนะทุกคนค่ะเพราะฉะนั้นก็อันนี้คือถ้าสมมติว่าบ้านสะอาดบ้านสวยนะคะขวัญบอกเลยว่าสามีก็อยากจะอยู่กับเราอยากจะกลับมาบ้านตลอดเวลาเลยไปทำงานก็นึกถึงว่าโอ๊ยทำไมที่ทำงานมันไม่ดีเหมือนบ้านตัวเองเขาต้องนึกแบบนั้นแน่ๆอยากจะกลับมาเจอหน้าภรรยาอยากจะกลับมาดูอยากจะกลับมาอยู่แบบบ้านแบบสวยๆสะอาดตาสบายๆทุกคนค่ะถ้าคุณมีข้อนี้ก็เหมือนกันโอ้สามีไปไหนไม่รอดบอกเลยนะคะผู้ปากีไปไหนไม่รอดทุกคนค่ะถึงแม้ว่าบ้านเราจะไม่ได้ร่ำรวยหรือว่าบ้านเราจะไม่ได้แบบใหญ่แบบเหมือนยังกะวังน่ะแบบมีแค่แบบห้อง2ห้อง3ห้องห้องนึงห้องนอนห้องนั่งเล่นห้องทำงานหรือว่าห้องครัวอะไรเงี้ยก็คือมันแบ่งเป็นสัดเป็นส่วนอยู่แล้วเราก็ต้องดูแลให้มันทั่วถึง ในเมื่อแบบเขาให้สิทธิ์เราในการดูแลบ้านแล้วมันก็ขึ้นอยู่กับเราแล้วค่ะเนี่ยหรือว่าเราจะทำยังไงให้บ้านมันดูดีนะคะถ้าเราดูแลบ้านดีบ้านสะอาดบ้านน่าอยู่อย่างเงี้ยบอกเลยนะคะว่าร้อยทั้งร้อยผู้ชายนะคะภรรยาสามีของท่านเนี่ยอยากจะกลับบ้านอยากจะกลับมานอนบ้านทุกคืนนะคะโอ้ยบ้านก็หอมเข้ามาในบ้านแล้วโอ้ยมีดอกไม้มุมนั้นสบายตามุมนี้นั่งเล่นก็ยังแบบนั่นแหละทุกคนค่ะยังแบบสบายตาสบายใจเข้ามาในบ้านแล้วบ้านมันรู้สึกเย็นน่ะเขาก็อยากจะกลับบ้านนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยและที่สำคัญเลยนะคะอันนี้ขวัญเสริมให้นะคะคือคำพูดนะคะคำพูดของเรานะคะเราต้องพูดดีถามว่าไปทำงานเป็นยังไงเหนื่อยไหมที่ทำงานเป็นยังไงบ้างอะไรอย่างเงี้ยถ้าสมมติว่าเราพูดดีด้วยนะคะคำพูดนั้นน่ะมันก็อยากให้เขาอยากจะกลับมาบ้านแล้วแบบ อยากจะมาอยู่กับเราเพราะว่ากลับมาบ้านแล้วมันเจออะไรที่สบายตาสบายใจและคือสบายหูด้วยนะคะทุกคนค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ย ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยคือถ้าสมมติว่าเราดูแลเขาดีใน3อย่างที่ขวัญพูดมาเนี่ยนะคะ อะไรนะแรกทำอาหารเก่งนะคะแต่งตัวสวยอยู่บ้านนะคะแล้วก็ดูแลบ้านให้สะอาดเรียบร้อยเนี่ยให้ตายเถอะค่ะร้อยทั้งร้อยนะคะผู้ชายเนี่ยผู้เป็นสามีเนี่ยคือไปไม่รอดนะคะทุกคนค่ะกลับมาตายรังหมดนะคะคือจะไปไหนเถอะมันก็ต้องคิดถึงเราอะเอาจริงๆนะคะถ้าเรามี3อย่างเนี่ย จริงๆนะคะมันจะไปไปเที่ยวถึงแบบภาคเหนือจรดใต้มันจะไปไหนก็ช่างเขามันก็ยังคิดถึงเราทุกคนค่ะมันก็ยังจะคิดถึงบ้านที่เราอยู่กับเขานะคะจะเป็นแบบนั้นนะทุกคนค่ะคือบางทีเนี่ย คือขวัญจะบอกว่าการที่ผู้หญิงคนหนึ่งเนี่ยทุกคนค่ะสามารถทำในสิ่งนี้ได้อะคือมันเป็นสิ่งหนึ่งที่ภูมิใจมากเลยนะทุกคนค่ะนะเราก็สามารถที่จะบอกกับคนอื่นได้ว่าเนี่ยนะฉันทำได้นะอะไรอย่างเงี้ยขวัญก็เตือนตัวขวัญด้วยทุกคนค่ะเตือนตัวเองด้วยว่าพยายามทำให้มันได้จริงๆแล้วขวัญพยายามทุกวันนะทุกคนค่ะคือแบบข้อบกพร่องของเรามันมีอยู่แล้วมันต้องเจออยู่แล้วเราก็พยายามเลี่ยงนะคะถ้าสมมติว่าเจอ ไม่ได้แล้วอะไรเงี้ยทำอย่างนี้ไม่ได้คือจำไว้ทุกคนค่ะว่านี่มันเป็นข้อบกพร่องของเรานะเราต้องเปลี่ยนตัวเองใหม่อะไรเงี้ยคือถ้าสมมติว่าเราเจอข้อผิดพลาดข้อบกพร่องเงี้ยเราก็ห้ามทำมันอีกเราก็ทำให้มันดีขึ้นกว่าเดิมนะคะคือขวัญเข้าใจแล้วว่าครั้งแรกครั้งสองอ่ะมันยังไม่ดีหรอกครั้งที่3ก็ยังไม่ดีเลยโน่นอ่ะมันจะไปดีครั้งที่5ครั้งที่10นั่นน่ะทุกคนค่ะนะคะเพราะฉะนั้นคุณผู้ชายก็ต้องให้โอกาสคุณผู้หญิงด้วยนะคะภรรยาก็ต้องให้โอกาสสามีด้วยนะคะทุกคนไม่มีใคร perfect หรอกค่ะนะคะเพราะฉะนั้นก็ต่างคนต่างก็ให้โอกาสกันนะคะแต่ว่าถ้าผู้หญิงเรานะคะทำ3อย่างนี้ได้สามีก็ไปไหนไม่รอดนะคะโดยเฉพาะผู้ปากีทุกคนค่ะไปไหนไม่รอดจริงๆนะทุกคนค่ะคือเรื่องหน้าตานี่ไม่ต้องพูดถึงหรอกใครจะสวยหรือไม่สวยนี่มันอยู่ที่ใจทุกคนนะมันอยู่ที่ใจถ้าใจเราถึงถ้าใจเราได้อะ หน้าตาไม่เกี่ยวหรอกค่ะ ถ้าเราเอาใจเก่งนะโอ้ให้ตายเถอะทุกคนค่ะนะคะยิ้มเข้าไว้ยิ้มเข้าไว้ทุกคนค่ะแล้วคุณจะได้สิ่งที่ดีๆตอบแทนนะคะได้สิ่งที่ดีตอบกลับมาขวัญเชื่อนะคะว่าผู้หญิงมุสลิมมาทุกคนเนี่ยคือถ้าสมมุติว่าเราทนเราทำในสิ่งที่เราไม่ได้เต็มใจได้เนี่ยอัลเลาะห์ตอบแทนคุณแน่นอนทุกคนค่ะนะคะจำไว้นะคะอัลเลาะห์จะตอบแทนผู้หญิงอย่างเราเนี่ยที่มาดูแลสามีด้วยสวรรค์ของพระองค์ทุกคนค่ะจำไว้นะคะนั่นแหละทุกคนค่ะขวัญก็หวังว่าคลิปวิดีโอนี้นะมันจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆหลายๆคนที่เข้ามารับฟังนะทุกคนค่ะซึ่งขวัญก็แบบว่านะ มันเป็นความรู้เล็กๆน้อยๆสำหรับจากตัวขวัญเองนะทุกคนค่ะที่ขวัญประสบมาเนาะขวัญก็มาเล่ามาบอกต่อให้เพื่อนๆเพราะว่ามันเป็นสิ่งที่ดีอะถ้าเราทำได้แล้วก็อยากจะให้เพื่อนๆหลายๆคนทำได้เหมือนกันนะคะแล้วขวัญก็อยากจะบอกว่าอะไรที่มันแบบทำให้บั่นทอนจิตใจอะไรที่มันเป็นเรื่องที่ไม่ดีก็ปัดมันทิ้งไปหน่อยปัดมันไปเถอะทุกคนค่ะเหมือนสไลด์ Facebook นั่นแหละ สไลด์ทิ้งไปหน่อยก็ได้ไม่ต้องแบบเอามาจ้องอ่านแล้วก็แบบมานึกในใจว่ากูจะตอบกลับมันยังไงดีวะ กูจะแบบประชดประชันมันยังไงดีวะอย่างนั้นน่ะอย่าเลยทุกคนค่ะนะคะเราแบบทำตัวเราให้สวยๆแบบเนี้ยนั่งสวยๆอยู่เงี้ยใครจะอิจฉาก็เรื่องของเขาเขาก็ได้อิจฉาไปนั่นแหละนะคะเราทำในสิ่งที่ดีในสิ่งที่ถูกต้องเราก็ทำไปใครจะทำอะไรก็จะเป็นยังไงก็ช่างเขาถ้าสมมติว่าเขารู้แล้วว่าเรื่องนี้มันเป็นเรื่องดีแล้วเขายังจะมาอิจฉารู้แล้วว่าเรื่องนี้มันเป็นเรื่องดีเขายังจะมาพูดซ้ำเติมยังจะมาพูดให้ร้ายก็เรื่องของเขาเขาก็รับไปนะทุกคนค่ะคือเราไม่สามารถที่จะไปบอกให้เขาแบบมาทำตามเราได้ทุกคนเพราะฉะนั้นก็นะนั่นแหละเหมือนที่ขวัญบอกนะทุกคนค่ะเราเป็นตัวของเรา รักตัวเองให้เป็นนะคะไม่ใช่แบบว่า โอ๊ยอะไรก็ คิดมาใส่ใจโน่นนี่นั่นโอ๊ยสารพัดสารเพนะคะทุกคนค่ะอะไรที่มันเป็นของเราเราก็จะเป็นมันก็จะเป็นของเรานะคะอะไรที่มันไม่ใช่ของเราให้ตายยังไงมันก็ไม่ใช่ของเราปัญหาทุกอย่างมันเกิดขึ้นหมดทุกคนค่ะไม่มีใครแบบไม่เจออุปสรรคถ้าไม่เจออุปสรรคชีวิตนี้มันก็จะไม่แข็งแกร่งหรอกค่ะนะคะเพราะฉะนั้นก็ขวัญหวังว่าคลิปวิดีโอนี้มันจะเป็นประโยชน์กับทุกคนที่เข้ามารับฟังนะคะแหละทุกคนค่ะสำหรับใครนะคะที่เข้ามารับฟังแล้วก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะและถ้าใครนะคะมีคำถามอะไรนะคะก็คอมเมนต์มาได้ใต้คลิปวิดีโอหรือว่าจะส่งข้อความมาสอบถามส่วนตัวก็ได้นะคะขวัญจะแปะลิงก์ Facebook ขวัญเนี่ยไว้ใต้คลิปวิดีโอนะคะและสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะขวัญก็จะไปแล้วนะคะแล้วเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะคะอัสสลามุอะลัยกุมและสวัสดีค่ะ